พี่มีร้านอาหารอยู่ที่อังกฤษร้านไทยแล้วก็ร้านฝรั่งอะค่ะก็มีทั้งหมด 13 สาขา อยู่Bletchley ค่ะ เห็นแม่ชอบทำอาหารไทยก็เลยว่าเออน่าจะต้องเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นเตามันก็ต้องแรงนิดนึง พอเข้าไปดูของคุณแล้วก็คือมันมีเครื่องครัวได้มาตรฐานพี่ชินกับเครื่องครัวนอกพอเห็นของคุณแล้วก็คือสเปคมันเหมือนกัน ดีมากนะ สังเกตดูตั้งแต่คุยงานเสร็จไม่นาน คุณก็ส่งแบบให้ดูเลย อะไรที่แบบเราต้องการจะเปลี่ยนแปลงคุณก็ปรับเปลี่ยนให้ใส่ใจดูแลดี แม้แต่ช่างที่มาทำก็ดูแลดีเหมือนกัน perfect นะ happy มากๆ ก็ดูแลตั้งแต่ต้นจนจบ